แผงค้าและที่อยู่อาศัยเรียบริมรางรถไฟทั้ง แปด ชุมชนในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา บางส่วนถูกรื้อถอนเร่งด่วน เพื่อก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงที่ผ่านตัวเมือง ส่วนที่ยังพอขายได้บ้างก็เตรียมหาสถานที่ใหม่ค้าขาย อย่างร้านขายส้มตำไก่ย่างของวาริสาวาริสาที่อยู่ในชุมชนเลียบนคร ซึ่งเธอบอกว่าจับจองที่ดินริมรางทำมาค้าขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่เมื่อการรถไฟแห่งประเทศไทยไล่รื้อ ทำให้เธอต้องหาที่ค้าขายแห่งใหม่ ตั้งเป้าจะตระเวนขายส้มตำไก่ย่างตามตลาดนัด
เป็นนโยบายของรัฐที่ ที่มีผลกระทบกับคนจนเนาะค่ะ แต่ว่าคนจนก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ได้พูด
อืม
แต่ว่าถ้าในใจก็คือเดือดร้อนนั่นแหละค่ะ
อืม
แต่มันก็เป็นความเจริญที่เขาเข้ามา
อืม แต่ว่าอยากจะให้เขาชดเชยในเรื่องของพื้นที่ทำมาหากินหรือว่าในเรื่องของอาชีพที่เราจะต้องหายไปตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ถ้าถ้าเลือกได้มันมันเลือกควบคู่กันไปคืออยากได้แบบ ที่ทำมาหากินที่มันมันมันส่งผลกับ รายได้ด้วย
เช่นเดียวกับหญิงสูงวัยคนนี้ที่จับจองที่ดินริมรางในชุมชนใบเล่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยมานานกว่า สามสิบ ปี แต่เมื่อถูกไล่รื้อทำให้เธอตัดสินใจเช่าที่รถไฟเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอช ขณะที่บางคนซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางมีอาชีพเก็บของเก่ายังคงไร้ที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคง ไอ้ที่พไลเนี่ยมันคับแคบขนาดห้าเมตรเนี่ยมันไม่กว้างเท่านี้ได้ยายจะอยู่กันพอไหม
โอ
อื้ม
ห้าเมตร
ค่ะ
<laughs> ห้าเมตรก็จิถ้ากวางแจ็คเท่าไรเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อืมอยู่กันหลายคนเป็นสิบคน
ก็อยู่ซุ้มแม่ซุ้มลูกซุ้มลูกซุ้มหลานก็สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคน
จ้ะลุงหลานก็อยู่โรงเรียนนี่สองสามคนแล้ว
โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงผ่านตัวเมืองนครราชสีมาจากการสำรวจของเครือข่ายสลัมสี่ภาคพบว่ามีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากการถูกไล่รื้อราว สามร้อย ครัวเรือน จำนวนนี้เข้าร่วมโครงการบ้านมั่นคง หนึ่งร้อยหกสิบหก ครัวเรือน ซึ่งพอช.สนับสนุนเงินให้เปล่า สิบสอง ล้านบาทสร้างที่อยู่อาศัยและระบบสาธารณูปโภคคาดว่าจะเริ่มดำเนินการเฟสแรกในปีนี้เพื่อให้กลุ่มเปราะบางที่ถูกไล่รื้อกลุ่มแรกเข้ามาอยู่อาศัย
คนจนเมืองเนี่ยค่ะหรือว่าสลัมเนี่ย มันเป็นอะไรอะค่ะ ภาพสะท้อนของโครงสร้างโครงสร้างของการบริหารโครงของรัฐน่ะนะคะที่มันที่มันแก้ปัญหาไม่ตรงจุดและมันผิดพลาดมาตลอดตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ คือ โครงการขนาดใหญ่เนี่ย ใช้งบประมาณสูงนะคะเนาะ คิดวาดฝันถึงการพัฒนาอย่างเงี้ยที่แบบก้าวหน้ามากๆแต่ว่าไม่ได้มองเห็นถึงความเป็นมนุษย์นะนะคะหรือว่าสิทธิ มนุษยชนอย่างเงี้ย
โครงการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของรัฐบาลเพื่อเชื่อมโยงการค้าในภูมิภาคอาเซียน แต่อาจส่งผลกระทบต่อกลุ่มคนเปราะบาง โดยเฉพาะกลุ่มคนไร้ที่อยู่อาศัย ซึ่งจากข้อมูลของเครือข่ายสลัมสี่ภาคพบว่ามีมากกว่า สามร้อย ชุมชนทั่วประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโครงการพัฒนาของรัฐ เบื้องต้นเครือข่ายสลัมสี่ภาคขับเคลื่อนเชิงนโยบาย ด้วยการเสนอให้คณะรัฐมนตรีมีมติจัดสรรที่อยู่อาศัยให้กับชาวบ้านที่ถูกไล่รื้อ โดยไม่มีเงื่อนไขในการเจรจาขอเช่าพื้นที่กับการรถไฟแห่งประเทศไทย เพราะคนไทยต้องเข้าถึงรัฐสวัสดิการ รวมไปถึงสิทธิขั้นพื้นฐานทุกคน มยุรีครบาล ไทย พี บี เอส รายงาน